ตามเลยไปแล้วมาเหยียบนึงเดี๋ยวกูเรียก ทำไมกูละงานตัวมีแล้วแหละ หมดละ ไม่หรอปะ
ฮะ
งานสมมติเราเนี่ยไม่มีแล้วแหละหมดละ
โอ้ วันนี้พามาเยี่ยมหนุ่มๆสองหนุ่มครับกินยา
เวลาดีเด้อ ไม่มีรถได้
นะ
มีสายเขามา 8 โมงเขาสิพากันไป ที่บ้านมาแล้ว ถึงเวลาคุณขึ้นมา เดี๋ยวยางไปสแกนไหนเลยนะ
นี่ครับ <coughs> ควานหนุ่มรูปหล่อครับรูปเกือบหล่อครับผม อยู่ไหน
นี่เราจะปลูกต้นกล้วยตรงนี้นี่
เอ้ย
ที่ได้ทาง แต่มันส่งมันบ่เคยคือว่า
กินไป กินไปกินมามันกับแปนเนาะ
ฮะ
กินไปกินมากับแปน
บอกเขาว่าเขาไปอยากให้ปลูกแห้งว่ามันอยู่บ่ค่อยโดนแม่นบ่
แม่นหรอวะ
ฮะ
แม่นตัว
แม่นบ่
ถามว่าเฮาไปถามไผ
จักแล้วให้เขาบอกกันแต่ว่า เราสังเกตมันก็มีคำเขาบอกเรียนแล้ว
แม่นบ่
อืม
บ่เห็นที่เทิร์นบ่นี่ เฮ็ดกระท่อมแล้วไปอะไรนะ
เห็นแล้ว
อันนี้กระท่อมของที่เทิร์นนะครับของ ตะกี้เขา ยกเทื่อนึงแล้วล่มผ้าปิวท่านแล้วอยู่ ตอนใจหลังคาล่มผ้าปิว
แม่นอยู่คนอยู่บ่ได้ปลูกกันแล้ว
แม่น
แม่นบ่
ใช่
มันเป็นจังซั่นนี่ ตามตำราเป๊ะเลยเหรอ จอยได้จอยได้ป่ะ เป็นงานนี้
นะ
มันอยากหอมเนี่ยวันสองหอม
เฮ้ยถอย เปลี่ยนมา เอา ได้ไปหามาหาปลามึงนี่โดนแล้ว
ฮะ
นี่กำลังคลอง
ไปหลอกดิ
ฮะ
โมเสียแดงแล้วมาใส่ไม่ใช่แดงดิ
แม่นบ่
เออมาตกเบ็ดเลย
ปลาตรงนี้ก็เยอะนะครับ เมื่อก่อนก็มาหาตรงนี้แหละ หาปลาหาปูตามคลอง ปูน้ำไหล ฝนตกกลับมาคืน ตกใส่เบ็ดพอได้กินนะครับผมปลา กับข้าวเย็น พอได้ตอนกับข้าวตอนเช้า ตกปลา สองหนุ่มกินหญ้าครับ อากาศดีมากครับตอนเช้า
ออกมาต่างไหม
<laughs> เอาตาแดงมันตกแถวนี้ ดูป่ะ
เออมาเลย นั่นนี่มันครูต่างเห็นเรานั่งอยู่ต้นนี้เลย ไอ้พ่อเลยไม่เห็นบอก ไม่เลย ว้าว
ปลานิ่นอยู่ตรงงามอยู่เลย
ไปเห็นเขานั่นนี่เขาใส่เขาเนาะวะ
ตาดนะ
แบต
อ๋อใส่เบ็ดอ่ะ
ใส่ลอกใส่ลอก
โอ้ใส่รอบมัน
ตัวนี้ได้
ได้อยู่ใส่รอบมัน
หลอกให้เขาอ่ะ
ก็หายตัวน้ำมากรอบก็ไปแล้ว
ได้หลายตัวโยกนั่นลอกเอามาเอาเลยเหรอ
แกน้ำมาเนี่ยปูนไปเก็บเอาอยู่พุ่นข้างล่างจมอยู่ในดินพุ่นแล้ว
เลย
บอกขนาดมาพูนต้องไปเก็บเอาข้างล่างรอบ เมื่อนั้นงุ้มเอายังพอได้กินอยู่ ได้หอยได้ปูหอม
นี่เลย
นี่
โอ้ยจะพอกันมั้งมันนะ
เออ กุ้งก็ได้ ก็สอนเอาด่างมาสอน
เชื่ออะไร
ขี้เหล็กก็พอเก็บแล้วนี่ครับต้นขี้เหล็ก ดอกแล้วครับยอดแล้วยอดแล้วแกงได้แล้วหนึ่ง รอฝน ต้นนั้น เขียว นี่ครับน้อง ยังไม่ได้ล้างนะครับผมปล่อยกินหญ้าเดินเล่นก่อน พอควานเขาปล่อยเดินเล่น นั่นก็รอบตัวใหญ่เนี่ยเขาไปตายืมเขาไปใส่อยุปลา พอได้กิน
อายุไหนที่ใส่เลย
เฮ็ดบ่เป็นว่ะ เฮ็ดบ่เป็น
ใส่บกห้องน้ำแล้ว
นะ
ใส่บกห้องน้ำ
มันต้องเชื่อมเหล็กเอาเนาะมาตรฐานดี พอกินชั่วโมงหนึ่งก็อิ่มแล้วไปต่ออยู่ ขัดไปกินต่ออยู่นี่
ชั่วโมงเหรอ
เดี๋ยวหลาย
เวลาเด้เวลามัน หนาเด้เวลาเลยเด้ 7:20นี่พอเล็งเวลาไปแล้ว วิ่งไปทางรถหนึ่งคัน รถจอดไป กระบะ เยอะทุกที่แล้ว